วันนี้มารีวิวตลาดนัดชุมชนชาติการยามแลงป่าแดงฮั่นแน้ว ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 2 แล้วนะคะ จัดเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา อย่างแรกเลยเรามาดูเสื้อกันก่อนนะคะ เสื้อจากทีมชาติการฮั่นแน้วโดยนำโดยแอดมินเจริญนะคะ อันนี้ก็เป็นเห็ดระโงกนะคะ ถุงละ 200 บาท ตูมๆทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีคราวนี้มีหมูกระทะย่างให้อีกต่างหากนะคะ ใครอยากจะกินหมูกระทะมีคนย่างให้มาเลยนะคะ อันนี้น้ำพริกเคยกุ้งอะไรเนี่ยกะปิแม่ออนนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นยำแล้วก็เป็นพวกปลาส้มต่างๆนะคะ อันนี้ก็มาจากกลุ่มแม่บ้านนะคะ ส่วนด้านนี้มาจากทีมบ้านดงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไวน์ของบ้านดงนะคะ ขวดละ 35 บาท เป็นไวน์ลูกหว้านะคะ ส่วนที่เหลือนะคะก็จะมีแหนมนะคะของบ้านดงนะคะ แล้วก็มีข้าวนะคะที่ขึ้นชื่อของบ้านดงนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นของแปรรูปจากมะม่วงต่างๆนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นผักพวกผักผลไม้โอ้โห แผงนี้น่าสนใจมากค่ะ เป็นมะม่วงนะคะ จักรพรรดิลูกใหญ่มากๆนะคะ มีทั้งพันธุ์ที่เป็นสีเหลืองแล้วเป็นพันธุ์ที่เป็นสีแดงกิโลละ 30 บาท เรียกว่าลูกใหญ่มากๆเลยนะคะ ตามมาด้วยครัวครูเสกนะคะนำหมูกรอบนะคะ แล้วก็พวกอาหารต่างๆ มาจากที่เบาภาคเลยนะคะ ที่เหลือเป็นผักผลไม้ของชาวบ้านหน้านี้ก็มีผักเยอะๆนะคะ ที่น่าสนใจนี่เลยมะนาวนะคะ ถุงละ 20 บาทมีอยู่น่าจะ 10 กว่าลูกถือว่าถูกมากเลยนะคะ ก็น่าซื้อกลับไปทำน้ำมะนาวกันนะคะ ค่ะข้างๆก็มีปลาหมึกบดนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นร้อยตำรวจเอกปลอมตัวมานะคะ ขายปลาหมึกบด ปกติขายอยู่ตรงหน้าเซเว่นชาตการนะคะ อันนี้น้ำมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ รสชาติดีมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นชะอมนะคะ เขาบอกว่าเอาไปปลูกเพื่อให้ผักหวานมันมาเกาะนะคะ ต้นละ 30 บาทขายดิบขายดีนี่ผักปูย่านะคะ ก็ขายดีเหมือนกันนะคะ ที่เหลือก็เป็นหน่อนะคะ เป็นหยวกนะคะ อันนี้ก็มีมาขายนะคะ แล้วก็เป็นพืชผักสวนครัวของชาวบ้านนะคะ มีมะขงมะเขือนะคะ ผักไผ่หอมด่วนอะไรก็มีนะคะนำมาขายให้กับชาวบ้านนะคะ ด้านนี้ข้าวเกรียบนะคะ จากไร่พี่โบวิวนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกจากไร่พี่โบวิวที่สำคัญนี่เลยพันธุ์นะคะ หรือว่าไวน์นะคะ จากไร่พี่โบวิวนะคะมันเบอรี่ ส่วนอันนี้น้ำสมุนไพรพื้นบ้านนะคะ เป๊กละ 7 บาทนะคะ อันนี้ก็มารับประทานกันได้นะคะ แล้วก็แผงข้างๆ ก็ยังมีไข่ปลาที่แสนจะน่ากินในราคาเพียง 15 บาทนะคะ แล้วก็มีดนตรีโฟกซองนะคะ มาขับกล่อมผู้ร่วมงานนะคะ ก็เป็นงานที่สนุกมากๆนะคะ ยังไงก็เจอกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ